ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอาทิสีลังปฏิทาจะ กัลยาณานันจะมาตุกังปมุขขังสัพพะธัมมานังตัสมาสีลังวิโสทะเย ติอี นวโรกาสบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา บรรณนาศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณศาลาธรรมสภาแห่งนี้ จนกว่าจะยุติลงด้วยเวลาสืบต่อไป เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระ เป็นวันธรรมสวนะ เป็นวันแห่งการฟังธรรม ท่านทั้งหลายจึงได้เสียสละโอกาสอันมีค่าเวลาอันมีคุณ เสียสละพักผลอันจะพึงมีพึงได้จากทางบ้านเรือน เพื่อมาแสวงหาสิ่งที่เป็นแก่นสารสาระให้แก่ชีวิต ในทางธรรมที่วัดโรงวาดแห่งนี้ ในเบื้องต้นทุกท่านได้มาร่วมกัน ไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเช้า และก่อนที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรม ทุกท่านได้สมาทานศีล คำว่าสมาทานศีล แท้ที่จริงก็คือการที่เรามาประกาศเจตนา ตั้งใจที่จะ รักษากายวาจาของเรา ไม่ให้ไปกระทบกระทั่งแก่ใครอื่นเขา ไม่ให้เป็นพิษแก่ใครไม่ให้เป็นภัยแก่ตัว เพราะศีลมีอานุภาพที่สำคัญมาก พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนถึง อานุภาพของศีลเอาไว้ ซึ่งมีพระบาลีที่อาตมาได้ยก ขึ้นมาเป็นบทอุเทศเทศนาณเบื้องต้นว่า อาทิสีลังปฏิฐาจะ กัลยาณานันจะมาตุกังปมุขขังสัพพะธัมมานังตัสมาสีลังวิโสทะเย แปลความว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้งแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวง ศีลเป็นมารดาเป็นแม่บท เป็นแม่แบบแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวง ศีลเป็นประมุข เป็นปากทางแห่งความดีงามทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย พึงชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์เถิด นี่ความหมายว่าอย่างนี้ หรือถ้าจะพูดให้ทุกท่าน เข้าใจง่ายเข้าไปอีก อย่างเวลาที่ท่านทั้งหลายมาสมาทานศีลจากพระ ในตอนท้ายของการให้ศีลนั้นพระท่านจะสรุปบอกถึงอานิสงส์ของศีล อย่างเมื่อสักครู่นี่อาตมาก็สรุปให้โยมฟัง สรุปว่าไง สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แต่รู้สึกว่าพระเยไปโยมก็เยมานะ แล้วก็เป็นอย่างนี้กันมานานนาน ทำไมอ่ะคือบางทีเราไม่เข้าใจ อย่าว่าแต่โยมไม่เข้าใจเลยบางทีพระก็ไม่เข้าใจ ไอ้คนให้ก็ให้ไปอย่างนั้นคนรับก็รับเพราะเป็นวิธี ต่างคนต่างไม่เข้าใจศีลเลยไม่มีอานุภาพในอันที่จะมาปกปักรักษา คุ้มครองชีวิตของเราคุ้มครองโลกสังคมให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขได้ แต่ตรงนี้อาตมาอยากให้ท่านทั้งหลายรู้เรื่องอยากให้เข้าใจ ว่าที่พระท่านสรุปบอกอานิสงส์ของศีลให้โยมฟังนั้น ดีอย่างไร มีประโยชน์ต่อชีวิตอย่างไร จะแปลถอดความให้โยมจำง่ายๆที่พระท่านบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติ คือท่านบอกว่าหนึ่งศีลส่งทำให้สูง สองศีลปรุงทำให้สวย สามศีลนำทำให้รวยและสี่ศีลช่วยทำให้รอด นี่คืออานิสงส์ของศีลที่พระท่านสรุปให้โยมฟัง ศีลส่งทำให้สูง คนเราจะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ มันต้องมีศีลเป็นพื้นฐานซะก่อน หรืออย่างท่านทั้งหลายที่เป็นผู้หลักเป็นผู้ใหญ่ เป็นปูชนียบุคคลเป็นที่เคารพนับถือกราบไหว้บูชาของผู้คนทั้งหลายในโลกในสังคมได้ก็เพราะ เรามีศีล คือมีพฤติกรรมที่สะอาดนั่นเอง แต่คนไม่มีศีลแล้วใครจะกราบใครจะไหว้ แต่ที่คนอื่นเขากราบเราไหว้เราเคารพนับถือเรายกย่องให้เกียรติเราก็เพราะเรามีศีลนั่นเอง นี่ศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลเนี่ย เป็นยอดของเครื่องประดับ สีลังอาภรณังเศรษฐังศีลเป็นเครื่องประดับชั้นยอด อย่างเครื่องประดับ หรือเครื่องสำอาง ยี่ห้อทั่วไป ที่เรานำมาประดับตกแต่งกายของเรา มันทำให้กายของเราดูสวยดูงามเฉพาะชั่วครู่ชั่วยาม ยามที่ร่างกายของเราอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวยังไม่เฒ่าไม่แก่ แต่ว่าศีลเนี่ย เมื่อเราตกแต่งกายของเราแล้ว มันทำให้พฤติกรรมของคนเราที่แสดงออกมา กิริยามารยาทดูงดงามไปตลอด ศีลนำทำให้รวย คนมีศีล จะรู้จักประกอบสัมมาอาชีพในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต และเมื่อแสวงหาทรัพย์มาได้ก็รู้จักจับจ่ายใช้สอยในทางที่ถูกต้องเป็นธรรม ก็ทำให้มีกินมีใช้ไม่เดือดร้อน ศีลช่วยทำให้รอด รอดจากการตกนรก รอดจากการติดคุกติดตาราง คนมีศีลเนี่ย ไม่ต้องตกนรกนะ ตายแล้วไม่ตกนรก แม้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็ไม่เป็นที่หมายปองของกฎหมายบ้านเมือง เพราะอะไร เพราะเราสามารถควบคุม พฤติกรรมของตนเองได้ ทีนี้ศีลนี่เป็นภาษาวัด เป็นภาษาศาสนา ภาษาชาวบ้านทั่วไป เราเรียกว่าระเบียบ ภาษาพระ ภาษาข้าราชการทหารตำรวจเรียกว่าวินัย หรือภาษานักบริหารนักปกครองนักการเมืองนักกฎหมาย ท่านเรียกว่ากฎกติกาหรือรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นศีลนี่จึงเป็นรัฐธรรมนูญประจำชีวิต ไม่ต้องอะไรมากหรอกท่าน เอาศีลห้านี่แหละ ศีลห้าที่เราสมาทานกันอยู่ทุกเมื่อเช้าวัน ศีลห้า เป็นกฎกติกาพื้นฐานของโลกเลย คนแต่ก่อนท่านสอนลูกสอนหลานว่ายังไง ท่านบอกว่าลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย แต่อยากจะเป็นคนดีแล้วมันต้องมีศีลห้านะ ข้อหนึ่งปานาห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองอทินนาทรัพย์ห้ามโจรา ข้อสามกาเมสุมิจฉาจารผัวเขาเมียท่านห้ามเสน่หา ข้อสี่มุสาวาทาห้ามพูดปดข้อห้าสุราจงซดให้เป็นเวลา ให้เป็นระยะระยะอายม เดี๋ยวนี้ก็มีนะท่าน บางคนเนี่ยเอาศีลห้าเนี่ยไปแผลงใหม่ให้เข้ากับกิเลสของตัว มันแผลงว่าไง บอกว่าปานาห้ามฆ่าสัตว์ แต่ถ้าฆ่านอกวัดนะท่านไม่ห้าม อทินนาห้ามลักทรัพย์แต่ถ้าตำรวจไม่จับไม่เป็นไร กาเมท่านห้ามเล่นชู้ แต่ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็เชิญตามสบาย มุสาห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดได้สำเร็จก็แล้วไป สุราห้ามดื่มเหล้าแต่ถ้าดื่มแล้วไม่เมาก็เชิญดื่มกันเข้าไป เนี่ยเพราะมีคนคิดอย่างนี้ ปัจจุบันสังคมจึงได้ระบาดดาษดื่นไปด้วยคนที่ฟอนเฟะ สัมมาเลเทเมาเช้าหาเย็นเฮค่ำเซดึกสางสว่างซ้ำหัวตำธรณีกันอยู่เรื่อยเลยแต่เพราะเราคิดกันอย่างนี้อยู่ เพราะฉะนั้นศีลเนี่ยศีลห้าเนี่ยเป็นกฎกติกาพื้นฐานของโลกของสังคม ที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ จะทำให้เรามีพฤติกรรมที่สะอาด ทำอะไรคลีนและเคลียร์อย่างนี้อยู่ที่ไหนปลอดภัยไม่อันตราย แต่ถ้าไม่มีศีลไม่คลีนไม่เคลียร์ไม่สะอาดไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้อย่างนี้อันตรายมาก เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลาย คนที่ทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วจะเป็นคนที่สันหลังไม่หวั่น อีกามันจะบินผ่านสักกี่ฝูงก็ตามเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดวิตกกังวลว่าใครจะมาสำรวจตรวจสอบอะไรเราได้เพราะ เราสามารถตรวจสอบตัวเองได้ตลอดเวลานี่แหละคืออานุภาพของศีล เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญประจำชีวิต ในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจหน้าที่การงานทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะเกิดมาอยู่ในฐานะภาวะใดก็ตามแต่จะเกิดมาเป็นหญิงเป็นชายเป็นพระเป็นโยมก็ตามที่ต้องมีศีล ท่านจะบอกว่าเป็นสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี เป็นสมณะไม่มีศีลก็สิ้นดี เป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองศีลไม่มีก็หยาบคาย นะคนถ้าขาดศีลเป็นอย่างนั้น ทีนี้ศีลเนี่ยมาคู่กับธรรม ที่เราใช้กันว่าศีลธรรมศีลธรรม คำว่าธรรมคำนี้หมายถึงธรรมะ ธรรมะ คือสิ่งที่ทรงไว้ซึ่งผู้ประพฤติ ปฏิบัติไม่ตกลงไปสู่ฐานะภาวะที่ไม่ดี หรือถ้าจะแปลให้โยมเข้าใจง่ายๆว่าธรรมะคือคุณากร คำว่าธรรมะคือคุณากร คุณากรคืออะไรบ่อเกิดแห่งคุณงามความดี อะไรก็ตามที่เป็นบ่อเกิดแห่งความดีสิ่งนั้นเราเรียกว่าธรรมะ อะไรที่เป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วความไม่ดีสิ่งนั้นเราเรียกว่าอธรรม วัดศีลธรรมเป็นของคู่กัน เป็นสตรีไม่มีธรรมก็สามชั่ว บุรุษทั่วไม่มีธรรมต่ำศักดิ์ศรี เป็นสมณะขาดธรรมะก็อลัชชี ท่านทั้งหลายต้องรู้จักคำว่าอลัชชีด้วยนะ อลัชชีเนี่ยก็แปลว่าหน้าด้าน คนอลัชชีคือคนหน้าด้าน แต่พระอลัชชีก็คือพระหน้าด้านนะโยมแต่ไม่ใช่องค์นี้นะท่านเดี๋ยวโยมจะเข้าใจผิดกันปัจจุบันนี้ข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์เราออกบ่อยเหลือเกิน ข่าวดีๆนี่ ข่าวร้ายๆเขาจะลงให้ฟรีซะด้วยนะแล้วก็พาดหัวข้อข่าวตัวเท่าหม้อแกงเลยโยม แต่ถ้าข่าวดีๆนี่ต้องเสียสตังค์นะ ว่าอลัชชีนี่ก็แปลว่าหน้าด้านหน้าด้านคือไม่มียางอาย แต่อะไรนอกรีดนอกรอยนอกพระธรรมวินัย ไม่เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ทำตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาตอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าอลัชชีพวกนอกรีดนอกรอย เป็นสมณะขาดธรรมะก็อลัชชี เป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองถ้าธรรมะไม่มีก็กาลีเมืองเนี่ยคนถ้าขาดศีลขาดธรรมเนี่ยชีวิตเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นศีลธรรมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญประจำชีวิต ศีลธรรมนำสุขทุกสมัย เราเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติหากไร้ศีลสิ้นธรรมต่ำอำนาจ ประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไรกัน หลวงพ่อพุทธทาส ท่านบอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาจะวินาศ แต่ถ้าศีลธรรมระบาดโลกธาตุจะร่มเย็น นอกจากนั้น พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่6ทรงพระราชนิพนธ์ถึงความสำคัญของศีลของธรรมเอาไว้น่าคิดว่า เมืองใดไม่มีทหารหาญ เมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพาราเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศีลโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนหยาม เมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นหมดความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย อันนี้เป็นเรื่องยืนยันถึงความสำคัญของศีลของธรรม แต่ไม่คนเรามีหิริโอตตัปปะอายชั่วกลัวบาป คนถ้าอายชั่วกลัวบาปแล้วจะไม่ทำชั่วใช่ไหมโยมแต่ถ้าหากว่าคนเราไม่อายชั่วไม่กลัวบาปคนเรามันกล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้าในอันที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมืองวัฒนธรรมประเพณีที่ชาวโลกชื่นชอบเทวดาชื่นชมสังคมยอมรับอย่างนี้นับว่าอันตรายมากอยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายมาประพฤติมาปฏิบัติเช่นนี้จึงเท่ากับว่าเราทุกท่านทุกคน เรามาควบคุมรักษากายวาจาใจของเราให้อยู่ในขอบเขตแห่งศีลธรรม อย่างนี้อยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยเพราะอะไร เพราะศีลธรรมหมายถึงเครื่องป้องกันการกระทบกระทั่ง เพื่อไม่เกิดการล้ำเส้นหรือเบียดเบียนซึ่งกันและกัน คุณธรรมคือความดี ที่เราจะต้องเสกสร้างให้เกิดมีขึ้นประจำตน เมื่อเรามีแล้วจะทำให้เราเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความดีของความเป็นมนุษย์ และจริยธรรม คือความดีที่มีอยู่ในตัวเรา แต่ให้เรานำออกมาประพฤติมาปฏิบัติให้เห็นพักเห็นผลเกิดประโยชน์แก่ตนและคนรอบข้างอย่างนี้อยู่ที่ไหนก็ปลอดภัยโลกและสังคมตลอดถึงสถาบันครอบครัวของเราก็จะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขถ้าหากว่าทุกคนมีศีลเพราะฉะนั้นอานิสงส์ของศีลดังที่พระท่านสรุปให้ญาติโยมฟังเป็นประจำบอกให้รู้ว่า 1. ศีลส่งธรรมให้สูง 2. ศีลปรุงธรรมให้สวย 3. ศีลนำทำให้รวยและ 4. ศีลช่วยทำให้รอดดังที่ได้ชี้แจงแสดงมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่สมัยได้เวลาเทศนาปริโยสาเน ในอวสานการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพ ขออ้างเอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ อำนาจบุญกุศลคุณงามความดีอันบริบูรณ์ไปด้วยทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญให้เป็นไป จงมาล้อมรวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่งเสริมสนับสนุนให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่นิรทุกข์นิรโศกนิรโรคนิรภัย เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลในสิ่งอันพึงปรารถนาโดยทั่วกันทุกส่วนหน้ารับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนาก็เห็นว่าพอสมควรแก่สมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้